สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะคุณลูกค้า โดยวันนี้เนี่ยหญิงจะพามาเจอกับรถครอบครัวขนาดกว้างใหญ่นะคะ และที่สำคัญคันนี้นี่เป็นรถครอบครัวที่ใช้ลุยใช้งานได้จริงค่ะ จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ เป็น Toyota Fortuner 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะคะ โดยคันนี้เนี่ยเป็นปี 2016 แต่ว่าที่เด็ดกว่านั้นนะคะ คันนี้เนี่ยรถสภาพแบบว่าน้องๆป้ายแดงเลย เพราะว่าใช้ไปเพียงแค่ประมาณ 40,000 กิโลเท่านั้นนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์นะคะ แล้วก็เป็นรถบ้าน ที่สำคัญคันนี้ต้องเรียกว่าเป็นรถที่ติดสีเดิมมาตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะคะ และคันนี้เองยังได้ยางใหม่ปี 2020 เลย รถจะสวยขนาดไหน จะมีระบบอะไรบ้าง ไปชมพร้อมหญิงเลยค่ะ เรามาเริ่มจากด้านกระจังด้านหน้าเลยนะคะ กระจังด้านหน้าเนี่ยเขาจะเพิ่มความหรูหราด้วยตัวโครเมียมตัดโครเมียมแบบนี้นะคะ สีดำตัดโครเมียมทำให้รถเนี่ยดูมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นเนาะ มาถึงในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมตัว LED มาแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มความโดดเด่นด้วยไฟตัดหมอกคือมาให้ครบหมดเลยนะคะ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีนะคะ ให้ขุมพลังในการขับขี่ถึง 177 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้นี่ต้องเรียกว่าแรงหายห่วงนะคะ ไปได้ทุกสถานการณ์นะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว 18 นิ้วนั่นเองนะคะ เป็นล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว และคันนี้ก็ได้เป็นตัวยางใหม่ปี 2020 ลายดอกยางเนี่ยเป็นลักษณะของดอกเงียบนุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่ารถคันนี้จะขับไม่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสมรรถนะช่วงล่าง ในส่วนของตัวบอดี้นะคะ คันนี้ต้องเรียกว่ามาครบหมดเลย ถัดมานะคะก็จะมาเป็นในส่วนของตัวไฟเลี้ยวของเราก็จะมาอยู่ด้านข้างตรงนี้เลยทำให้มองเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เลย ถัดมากุญแจอยู่ในระยะเนี่ยสามารถกดเปิดประตูรถที่สวิตช์ตัวนี้ได้เลยนะคะ และมือจับตัวนี้ก็มาเป็นโครเมียมเนาะ คิ้วกันศาสตร์ของรถคันนี้นะคะ ก็คือเป็นการตกแต่งเพิ่ม แต่ว่าตกแต่งมาให้ทั้ง 4 บานแล้วเนาะ คราวนี้เรามาดูด้านในกันค่ะคุณลูกค้า พอเข้ามาชมด้านในนะคะ จะเห็นถึงความหรูหราของตัวเบาะรถยนต์คันนี้เลยนะคะ เบาะคันนี้เนี่ยเป็นสีรถชามัว จริงๆเนี่ยจะเป็นสไตล์คล้ายกับพวกรถ BM Benz อะไรประมาณนี้นะคะ ดูมีความหรูหราพรีเมียมมากเนาะก็คือสีดำตัดกับสีชามัวนะคะ คันนี้มาเป็นด้วยเบาะไฟฟ้าแล้วเบาะไฟฟ้าสามารถปรับได้เป็น 8 ทิศทางนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวเบาะของเราเนี่ยจะเห็นเลยว่าเบาะอันนี้เป็นเบาะที่คนใช้เยอะที่สุด แต่คุณลูกค้าเห็นไหมคะว่าสภาพเบาะเนี่ยยังอยู่ในสภาพดีแล้วก็กริบมากๆเลย ไม่มีรอยแบบว่ายุบหรือแบบหนังหดหนังย่นใด ๆนะคะ ภายในเนี่ยคือสวยกริบมาก จริง ๆ ตัวสีเบาะตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของเหมือนพูดง่ายๆตามภาษาบ้านเราก็คือออกโทนสีส้มๆหน่อยเนาะแต่ว่าดูมีความหรูหราพรีเมียมมากนะคะ ถัดมา หญิงมาขึ้นเป็นคนขับแล้วนะคะ คันนี้นี่ต้องเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ย หญิงไม่แน่ใจว่ากล้องจะจับเห็นชัดไหมอยากให้ดูตัว texture ของตัวหนังตัวนี้นะคะ คือถ้าเป็นรถที่ใช้น้อยเนี่ย texture ของตัวหนังเนี่ยมันจะสัมผัสดูแบบสากมือ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนเป็นเห็นไหมคะ เป็นแบบหนังอะคือเป็นลายหนังอะค่ะ แต่ว่าถ้ารถใช้เยอะเนี่ยสังเกตง่ายๆเลย ตรงเนี้ยมันจะลื่นไปเลย คือตัว texture ผิวของตัวผิวตัวหนังตัวเนี้ย มันจะไม่ใช่ลักษณะแบบนี้ค่ะ คือคันนี้อยากให้มาดูรถจริงกันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มจากพวงมาลัยเองเนี่ย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ให้ที่พวงมาลัยแล้วเนาะ คือออปชันมาครบหมดเลย ตัวสตาร์ทของเราเองเนี่ยก็จะเป็นตัว push ตัว Engine Start แล้วนะคะ อันนี้เป็นตัว Engine Start แล้ว แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็คืออันนี้เป็นตัว ฝาท้ายไฟฟ้าก่อนนะคะ มีทั้งในส่วนของตัวฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็อันนี้เป็น Auto Start Stop นะคะ ก็คือใช้สำหรับประหยัดเป็นโหมดอีกหนึ่งโหมดที่ใช้ประหยัดน้ำมันนั่นเอง แล้วก็คันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ชมเลขไมล์นิดนึง คันนี้เนี่ยอย่างที่หญิงแจ้งไม่ผิดเลย คันนี้เนี่ยเลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ 40,000 กิโลเท่านั้นนะคะ 40,000 กิโลเท่านั้น แล้วก็คันนี้เองเนี่ยมีประวัติเช็คศูนย์ให้นะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ให้ คือต้องเรียกว่า คันนี้นี่ใครหาอยู่นี่คือคุ้มมากๆจริงๆนะคะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องเสียง ในส่วนของตัวเครื่องเสียงเนี่ยมาพร้อมด้วยหน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วแล้ว แล้วก็มาพร้อมด้วยระบบ Navigator นะคะ การเชื่อมต่อผ่านมือถือต่างๆ มาให้ครบหมดเลยเนาะ แล้วก็มาด้านล่างนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวแอร์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็แอร์เนี่ยเป็นอิสระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนหน้าและด้านหลังนะคะ ถัดมา อันนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นท็อป 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเอง และคันนี้เนี่ยก็มาทั้งในส่วนของระบบช่วยลงเขา DAC แบบนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบความ ปลอดภัย ระบบการขับขี่เนี่ยคือล้ำล้ำจริงๆค่ะ คันนี้นะคะถ้าเราอยู่ในถนนราบปกติไม่มีฝนใดๆ ก็คือสามารถใช้เป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อได้เลย ส่วน 4 High เนี่ยใช้ในกรณีที่เราเจอถนนเปียกลื่นนะคะ จะเพิ่มทำให้รถคันนี้ยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้น ส่วน 4 Low เนี่ยใช้สำหรับลุยแบบลุยหล่ม ลุยลูกรังอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่หญิงแจ้งเลยว่ารถคันนี้ เหมาะกับการใช้งานในทุกสถานการณ์จริง ๆนะคะ ใครได้ไปนี่ไม่เสียใจแน่นอนคันนี้คุ้มมากนะคะ และอันนี้เองเนี่ยมาพร้อมด้วยเกียร์ 6 สปีดนะคะ แรงเหลือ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 เลยค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยเนาะ และคันถัดมาก็คือคันนี้เนี่ยนอกจากมีประวัติเช็คศูนย์ให้แล้วนะ คือในส่วนของตัวเอกสารที่มาจากของป้ายแดงเนี่ยก็คือมาครบหมดเลย แล้วก็ อันนี้นะคะในส่วนของถ้าหากเป็นลูกค้า ซื้อสดนะคะ ก็จะมีในส่วนของประกันภัยรถยนต์ให้จนถึงเดือน 3 ปี 66 นั่นเองนะคะ อันนี้กรณีสำหรับคุณลูกค้าซื้อสดนั่นเอง แต่ว่าถ้าหากคุณลูกค้าซื้อจัดไฟแนนซ์ก็คือจะต้องเป็นตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนของ Fortuner เนี่ยในช่องนี้เนี่ยเขาจะเป็นช่องเก็บความเย็นนะคะ เพราะว่า ถ้าเรามีเครื่องดื่มเย็นๆเนี่ยเราสามารถมาไว้ในนี้ได้เลยเนาะ มันจะช่วยทำให้เครื่องดื่มของเราเนี่ยคงความเย็นมากยิ่งขึ้น เพราะว่าจะเห็นว่าด้านในเนี่ยมันจะมีเป็นช่องแอร์นะคะ หญิงไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหม มันจะเป็นช่องแอร์สำหรับเหมือนแบบปล่อยความเย็นเข้ามานะคะทำให้ตรงจุดเนี้ยเก็บความเย็นได้ดียิ่งขึ้นเนาะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางเลย คันนี้นี่ต้องเรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ถัดมา เกือบลืมไปเลยค่ะ ก็คือคันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยผ้ายางนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยผ้ายางเข้ารูป เป็นลาย 6D แบบนี้เลยนะคะ อันนี้มาทั้งคันเลยนะคะ รอบคันเลย มาถึงภายในห้องโดยสารตอนหลังกันบ้างนะคะ ต้องเรียกว่าคันนี้นี่ กว้างมากจริงๆนะคะ อันนี้คือหญิงนั่งนี่คือแบบเหลือๆเลยนะ ตอนหลังเนี่ยคือสภาพเบาะกริบมากนะคะ แล้วก็อันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่าผ้ายางเนี่ยเขามาเป็นทั้งคันนะคะ อันนี้ผ้ายางตอนหลังก็แยกมาให้แล้วเนาะ แล้วก็แอร์เนี่ยเขาก็แยกส่วนระหว่างด้านหน้ากับตอนหลังเลยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้หญิงไม่แน่ใจว่าหญิงได้ให้ดู อันนี้ก็คือพลาสติกตัวด้านหน้าเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะ คือคันนี้ใหม่จริงนะคะ ไมล์เพียงแค่ 40,000 กิโลเท่านั้น สภาพแบบกริบๆเลยเนาะ ใครอยู่ใกล้กับร้าน 19 โพธิ์ศรีทองเนี่ยสามารถแวะมาดูรถจริงได้เลยนะคะ ร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกใกล้กับสมาคมชาวปักษ์ใต้แล้วก็ห้างพาซิโอนั่นเองเนาะ ส่วนรถคันนี้เนี่ยเขาก็ให้มีที่ชาร์จแบตตอนหลังมาด้วยนะคะ 2 จุดเลย ทั้งข้างบนและข้างล่าง อันนี้เป็นปลั๊กไฟบ้านเลยนะคะ อย่างแบบเราไม่มีหัวเชื่อมต่อเนี่ยก็สามารถเสียบอันนี้ได้เลย เป็นปลั๊กไฟบ้านของเราเลยเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกัน รถคันนี้อย่างที่หญิงแจ้งนะคะ เป็นรถติดสีเดิม ตะเข็บเดิมทั้งคัน รับประกันว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำหรือไม่มีจมน้ำใด ๆนะคะ แล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วย ไฟท้ายเนี่ยมีความขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นไฟท้าย LED นะคะ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 พร้อมสปอยเลอร์หลังแบบนี้เลย คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 2.8 นั่นเอง แล้วก็เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ หรือที่เรียกว่า Sigma 4 นั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยอย่างที่หญิงบอกว่าออปชันเขามาครบหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พลาดไม่ได้เลยกับตัวฝาท้ายไฟฟ้าของเรานั่นเอง นี่เลยนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าสภาพกริบๆแบบนี้ไมล์ใช้น้อยแค่ 40,000 โลแบบนี้นะคะ นอกจากได้สภาพสดได้ความสดของรถได้ออปชั่นตัวท็อปแล้วเนี่ย คันนี้เนี่ยยังเป็นรถอีกหนึ่งคันที่สามารถลุยได้ทั้ง on-road และ off-road เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้ซื้อไปคุ้มมากจริงๆนะคะ ใช้ได้ในทุกสถานการณ์ ภายในห้องโดยสารตอนหลังเนี่ยก็คือกว้างมาก สามารถบรรทุกของได้เลยเนาะ เวลาเราออกทริปใดๆ หรือว่าเราไปไหนที่แบบต้องมีขนของนี่คือสบายเลยนะคะ แล้วก็ตะเข็บหัวน็อตเนี่ยคือเดิมหมด ตะเข็บหัวน็อตเดิมหมดนะคะ เม็ดอาร์คเดิมหมดนะคะ ตะเข็บตัวรถนี่ก็คือเดิมหมด แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าของเราเนี่ยมีได้3เปิดได้ 3 จุดนะคะ ก็คือมีที่รีโมท มีที่ตรงด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวคอนโซลข้างหน้าอีกหนึ่งจุดที่หญิงชี้ให้ดูตอนต้นไปแล้วเนาะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรา ไปฟังในส่วนของราคาพิเศษกันเลยดีกว่านะคะ คันนี้นี่ต้องเรียกว่าราคาไม่แรงเลย กับสภาพรถสวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นในส่วนของตัวยางอะไหล่
ไม่เคยลง
ยางอะไหล่อันนี้นะคะก็คือไม่เคยลงดินเลยนะคะ
ไม่เคยลงดิ
ใครได้ไปนี่คือคุ้มมากจริงๆกับรถยนต์คันนี้นะ คันนี้เนี่ยมีระบบความปลอดภัยให้แบบครบครอบคลุมหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Airbag 7 จุดนะคะ แล้วก็มีระบบในการช่วยลงทางลาดชัน การควบคุมการทรงตัว แล้วก็มีการ ควบคุมในส่วนช่วยในเรื่องของการล้อหมุนฟรีใด ๆ ด้วยนะคะ แล้วก็ระบบเบรก ABS มาพร้อมตัวเสริมแรงเบรกด้วยนั่นเองนะ แล้วก็ระบบควบคุมความเร็วขณะลงลาดชัน ต้องเรียกว่าคุ้มมากจริงๆ กับรถยนต์คันนี้ ซึ่งไมล์เพียงแค่ 40,000 กิโลเท่านั้นนะคะ คราวนี้เนี่ยเราก็มาฟังในส่วนของราคากันเลยนะคะ คันนี้เนี่ยราคาปกติอยู่ที่ 1,069,000 บาทนะคะ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษให้เหมือนเดิมเลย วันนี้จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษไปแล้วเนี่ย ปรับราคาลงมาเหลือเพียงแค่ 1,029,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า ราคาเท่านี้กับรถใช้ไปเพียงแค่ 40,000 กิโล ไมล์แท้มีประวัติเช็คศูนย์ให้กับรถที่มีสมรรถนะและออปชั่นครบแบบนี้นะคะ ต้องเรียกว่าคุ้มมากๆเลยจริงๆ ซึ่งคันนี้นะคะ ถ้าหากคุณลูกค้าที่ต้องการฟรีดาวน์เนี่ย ก็จะสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิม หลังจากฟรีดาวน์แล้วคันนี้จะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณ 17,000 กับหลัก 10 เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือคำนวณให้ยาวสุดเป็น 84 งวดนั่นเอง ส่วนถ้าหากคุณลูกค้าท่านไหนที่อยากผ่อนถูกกว่านี้นะคะ ก็สามารถเพิ่มเงินดาวน์ได้เลย หลังจากเพิ่มเงินดาวน์แล้วเนี่ยเรทผ่อนต่อเดือนก็จะยิ่งลดลงนะคะ แล้วก็ตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.49 นั่นเอง ส่วนเงื่อนไขรายละเอียดเนี่ยสามารถโทรมาหาหญิงได้ที่เบอร์ 0888974888 นะคะ แล้วก็หากคุณลูกค้าต้องการซื้อสดรถยนต์คันนี้ ทางร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราไม่มีบวกแวตเพิ่ม 7% นะคะ แล้วก็ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย ซื้อสดหรือซื้อจัดไฟแนนซ์ หากกรณีซื้อจัดไฟแนนซ์เรามีบริการส่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้าน หลังจากไฟแนนซ์ผ่านแล้ว เรามีบริการจัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะร้านของเราเนี่ยอยู่ใกล้กับสมาคมชาวปากใต้แล้วก็ห้างพาซิโอ แล้วก็ใกล้ๆอีกหนึ่งจุดก็คือเป็นสายใต้ใหม่ห่างโดยประมาณ 1 กิโลนะคะ แต่ถ้าหากท่านไหนมาไม่ถูกก็สามารถ search Google Map ได้เลยเป็น 19 โพธิ์ศรีทองรถมือ 2 นั่นเอง แล้วก็วันนี้ก่อนที่จะจากลากันไปเลยนะคะ ใครที่ชอบชมรถยนต์สวยๆ แบบนี้ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆ ใหม่น้อยๆ เข้าใหม่แบบนี้เรื่อยๆ เลยเนาะ วันนี้เนี่ยยังไงหญิงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับรถสวยๆ คันใหม่คันหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย